ข้าวเหนียวมีอยู่ครับ
ดูครับพี่น้อง มึงเขาแย่งกันกิน มึงเขาแย่งกันกินพุ่น
เห็นบ่ เห็นบ่
เห็นบ่นี่ เห็นบ่นี่พุ่นน่ะ เอา จัดไป
เอาเยอะนะ
มาเด้อครับ พี่เขาเด้อ
แม่น จัดไป
บ่ได้ซื้อเขา
เอา ลำมัน ลำมัน ม่วนๆ กันไป จัดไป
นี่ปลา นี่ปลา
เอา นี่ปลา นี่ปลาพุ่น มีปลาพร้อม เอาลงไป
นี่ปลากา นี่ปลาสลิด
โอ้ย โอ้ย
เป็นผักเป็น
บ่อนปลาตองบ่นั่น
สลิด
เอาลงไป จัดไป ครับ วันนี้ก็คนน้อยครับ สวัสดี <laughs> คนเยอะมากๆ เลยครับ ไปตั้ง 6-7 คนนะครับ วันนี้ ก็พอได้กินครับ ไม่ได้อันเยอะมากมายครับ คอตัวหนึ่ง สองตัว ตัวเล็กครับ ตายแล้ว ปลาขาวก็ประมาณนี้ นอกนั้นก็ปิ้งย่างกินสวยกันเรียบร้อยแล้วครับ แย่ประมาณนี้แล้วครับ วันนี้นะครับ ไม่เยอะครับ แถมคนเยอะอีกต่างหาก ไม่ถ่ายด้วย <laughs> เอา ธรรมดา หว่านไปครับ แต่ละครั้งแต่ละคราว <laughs> ก็แล้วแต่ว่าจะได้หรือไม่ได้ เป็นอย่างนี้แหละครับ <laughs> ขนาดหากินแบบบ้านๆ กันนะครับ เอา หว่านไปครับ ธรรมชาติ ธรรมชาติของมันครับ ไม่ต้องไปซีเรียสเยอะแยะมากมาย ได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้นครับ การหาอยู่หากินของเรานะครับ ไปครับ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ